ถือก่อน
ถืออะไร
ถือแกงก่อน วันนี้เราจะมา แนะนำวิธีทำนะครับผัด กะเพราโบราณนะครับวันนี้เราผัดเป็นปลาดุกนะครับปลาดุกตลาดนะครับ วิธีทำจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับวันนี้ได้พรีเซนเตอร์สาวสวยมาด้วย ขั้นตอนแรกเลยเราก็ตั้งกระทะนะครับ ไฟกลางๆนะครับไม่ต้อง เร่งไฟแรงมากนะครับ แล้วก็เติมน้ำมันลงไปนะครับ รอจนน้ำมันร้อนได้ที่นะครับผม เอาปลาดุกที่เราเตรียมไว้นะครับเตรียมลงกระทะเลยนะครับ ใส่มันลงไปครับ แล้วก็ผัด ผัดไปเรื่อยๆนะครับ ให้ปลามันสุกนะครับ พริกแกงที่เราตำไว้นะครับ พอปลาสุกได้ที่แล้ว นะครับเราเตรียมพริกแกงลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวรอสุกสักครู่นะครับ ไฟไม่ต้องแรงมากนะครับไฟอ่อนๆ ไม่ถึงกับอ่อนนะไฟกลางๆนะครับ พอปลาสุกได้ที่แล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมาใส่ พริกแกงที่เราเตรียมไว้นะครับใส่ลงไปเลย ผัดต่อครับ เราก็จะมาเติมน้ำเปล่าสักเล็กน้อยนะครับเพราะว่า มันแห้งเกินไปนะครับ ตอนนี้เราเติมไปเล็กน้อยก่อนนะครับ เติมเสร็จแล้วก็ผัดต่อครับ แห้งไปนิดนึงนะครับเติมไปอีกนะครับ เครื่องปรุงต่อไปนะครับน้ำตาลทรายนะครับ แล้วแต่ใครชอบนะครับ ผงชูรสนะครับ ใส่มากอร่อยมากนะครับ มีเกลือสักหยิบมือนึงนะครับใส่ลงไป รสดีหย่อนลงไปนิดนึงแล้วก็ตามด้วยซอสปรุงรสฝาเขียวนะครับนี่ ต่อด้วยนี่นะครับ ซอสหอยนางรมนะครับผม หยอดลงไปสักเล็กน้อยนะครับไม่ต้องเยอะนะครับ ผัดต่อครับผม เติมน้ำเปล่าลงไปอีกสักหน่อยนึงนะครับผม หลังจากนี้นะครับ เราก็จะทำการ ปิดฝานะครับเพื่อให้ปลามันสุกนะครับ เดี๋ยว หาฝาก่อน น้ำประมาณนี้นะครับท่วมเนื้อปลานิดหน่อยนะครับ จากนั้นเราก็มาปิดฝาไว้สัก 3-5 นาทีนะครับให้ปลามันสุกดีนะครับ พอปลาสุกแล้วเราก็เปิดฝาขึ้นมานะครับ แค่นี้เองนะครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็เตรียมใบกะเพรานะครับ ใบกะเพราที่เราล้างเด็ดไว้แล้วนะครับใส่มันลงไปครับ ใส่ลงไปเสร็จแล้วก็ผัดให้มันเข้ากันนะครับ ง่ายๆนะครับแค่นี้เองแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ไม่ยากเลยนะครับคือผัดแบบนี้ก็คือ ผัด แบบ สมัยโบราณเลยนะครับไม่มีเครื่องปรุงอะไรมากมายนะครับสมัยแต่ก่อนเขาไม่มีซอสนะเดี๋ยวนี้เรา มีซอสมีอะไรมาเติมนะครับหลังจากเสร็จแล้วก็เตรียมใส่จานเลยนะครับ เทใส่จานพร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ รับรองอร่อยแน่นอนนะครับ ส่วนเครื่องปรุงใครชอบอะไรก็ชอบเค็มก็ แต่งเติมได้นะครับแต่งเติมได้ตามใจชอบนะครับชอบหวานก็ใส่น้ำตาลเยอะหน่อยไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่นะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ผัดกะเพราโบราณนะครับ กะเพราปลาดุกนะครับ สูตรน้าเหรียญนะครับ เยี่ยมเลยนะครับเสร็จแล้วนะครับเสิร์ฟได้นะฮะ กินข้าวสวยร้อนๆนี่แม่ อร่อยจริงๆนะครับผม
จะได้กินยังเนี่ย
ครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้น้าเหรียญหลิวคลุกฝุ่นด้วยนะครับในช่อง YouTube NR Fishing Channel